อะไรคือส่วนจริง อะไรคือส่วนจินตภาพ ส่วนจริงนะครับก็จะเป็น 2 ส่วนจินตภาพเนาะก็จะเป็น 3i นะครับ ส่วนจริงเป็นอะไรครับ ก็คือ root 2ส่วนจินตภาพเนี่ยเป็นลบ2 root 2ใช่ไหมครับ ในการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย เราจะต้องเอาจำนวนจริงบวกจำนวนจริงครับ แล้วก็เอาส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพเนาะหรือลบก็ได้นะครับ8ก็คือ2 root 2ใช่ไหมเราเอาจำนวนจริงนะครับ ไปบวกลบกันเนาะก็เอาส่วนจินตภาพไปบวกลบกันใช่ไหมครับ ก็คือลบ root 2i ลบ2 root 2i อันนี้ก็จะได้7ลบ root 2ลบ2 root 2จะเห็นว่า root 2เนี่ยมันคือตัวร่วมใช่ไหมเราก็เลยเอาสัมประสิทธิ์หน้าไปบวกลบกันใช่ไหมครับอันแรกได้ลบ1อันที่2ได้ลบ2ก็จะได้ลบ3 root 2เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีค่าคงที่นะครับอยู่ข้างหน้าอยู่แบบนี้นะ ถ้าเกิดมีวงเล็บแล้วก็มีตัวคูณก็ต้องคูณกระจายก่อนนะ ก็จะได้ 6i ลบ20 21นะครับ แล้วก็เอาส่วนจริงกับส่วนจริงไปบวกลบกัน ส่วนจินตภาพกับส่วนจินตภาพไปลบกันนะครับ ก็จะได้ลบ16นะครับ แล้วก็บวกด้วย 10i เนาะ สมมุติว่าเราคูณกระจายเข้าไปเนาะ เอา root 2i คูณ i เนาะ แล้วก็เอา root 2i คูณ root 2 i เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ root ลบ1 i กำลัง2เนี่ย ก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยไปยกกำลัง2มันจะได้ลบ1เพราะฉะนั้น i คูณ i ได้ลบ1 root 2คูณ root 2ได้2นะ เพราะฉะนั้นจะได้ลบ root 2ลบ 2i มีวงเล็บก็คูณกระจายเข้าไปนะครับ เอา i ยกกำลัง2คูณ3เอา i ยกกำลัง2คูณ 4i เนาะ ก็จะเป็น 3i ลบ i กำลัง2คูณ i ได้ i กำลัง3ใช่ไหมครับ แล้ว i กำลัง3ได้อะไรอ่ะ i กำลัง3เกิดจาก i กำลัง2คูณ i ใช่ไหม i กำลัง2ก็คือลบ1ใช่ไหมส่วน i ก็คือ i นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันจะได้ลบ i ส่วน i กำลัง4เนี่ยก็คือ i กำลัง2ยกกำลัง2ใช่ไหมก็แน่นอนได้ค่าเป็น 1 อยู่แล้วใช่ไหมลบ1ยกกำลัง2แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้นะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันมากกว่า 4 เช่น i ยกกำลัง5อย่างเงี้ย ให้เราทำแบบนี้นะ เอา5เนี่ยไป หารด้วย 4 ใช่ไหมครับ เพราะว่าในส่วนของจำนวนเชิงซ้อนตัวเนี้ยมันจะวนลูป1ลูปมันจะมีอยู่ 4 ครั้งเนาะ ก็คือ i ลบ1ลบ i แล้วก็ 1 ใช่ไหมครับ พอหาร 4 แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษ 1 เศษ 1 ตอบเท่าไหร่ เศษ 1 ตอบ i เนาะ i ยกกำลัง200 ก็เอา 200 ไปหารด้วย 4 นะครับ เหลือเศษเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษเป็น 0 นะครับ หรือหารลงตัว ก็จะได้ค่าเป็น 1 เนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อที่ 6 ตรงนี้นะครับ i กำลัง 3 ก็จะกลายเป็นลบ i ใช่ไหมครับ ก็จะได้ 3i บวก 4i ก็จะได้จำนวนจินตภาพบวกกันก็จะได้ 7i เนาะ ลบ1ลบ i ยกกำลัง2เนี่ยก็คือลบ1ลบ i มีกันอยู่ 2 คนก็คูณกระจายเหมือนเดิมนะจายนะครับ ลบ1คูณลบ1ได้ 1 นะ เอาลบ1ไปคูณกับลบ i นะครับ ก็จะได้ i นะครับ ลบ i คูณลบ1ก็จะได้ บวก i เนาะ แล้วก็ลบ i คูณลบ i ได้ i กำลัง2นะครับ i กำลัง2ได้ลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ 2i เนาะก็คูณกระจายนะครับ เอา 3 ไปคูณกับ 2 เอา 3 ไปคูณกับ 4i นะครับ แล้วก็เอา 2i นะครับไปคูณกับ 2 แล้วก็ 2i ไปคูณกับ 4i เนาะ เปลี่ยน i กำลัง2เป็นลบ1ใช่ไหมครับ เราก็เอาจำนวนจริงไปบวกกับจำนวนจริงเนาะ เอาส่วนจินตภาพไปบวกลบกับส่วนจินตภาพนะครับ ก็จะได้ลบ2บวก 16i คูณกระจายกันเนาะ เอา root 2ไปคูณ root 2เอา root 2ไปคูณกับ root 3i นะครับ แล้วก็เอาลบ root 3i ไปคูณกับ root 2เนาะ ลบ root 3i ไปคูณกับ root 3i เนาะ root 2คูณ root 2นะครับได้2 root 3คูณ root 2ครับ เราสามารถใช้ root ร่วมกันได้ครับ เพราะว่ามันเป็น มันคูณกันอยู่หรือหารกันอยู่เนาะ ก็เอา 2 กับ 3 ไปอยู่ข้างในนะครับ ก็จะได้ root 6เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะได้เป็นลบ root 6i นะครับ อันนี้ก็ root 3คูณกันได้ 3 แล้วก็ i คูณ i ได้ i กำลัง2ทีนี้เราก็เปลี่ยน i กำลัง2กลายเป็นลบ1ได้เลยเนาะ ลบลบเป็นบวกนะจำนวนจริงบวกจำนวนจริงจำนวนเชิงซ้อนบวกลบจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็จะได้ 5 ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนกัน ก็เจ้ากันเนาะ ก็จะได้ 5 นะครับ เราจะเห็นว่าแบบนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันมี a บวก bi คูณกับ a ลบ bi ใช่ไหมครับ มันคล้ายๆผลต่างเลยใช่ไหมผลต่างของเราคืออะไรนะ a บวก b คูณด้วย a ลบ b ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นพหุนามเนาะ ก็จะอยู่ในรูป a กำลัง2ลบ b กำลัง2ใช่ไหมแต่ผลต่างของจำนวนเชิงซ้อนนะ มันจะกลายเป็น a ยกกำลัง2บวก b ยกกำลัง2ใช่ไหมก็คือเอา root 2เนี่ยไปยกกำลัง2บวกด้วย root 3ยกกำลัง2ใช่ไหมซึ่งแน่นอนมันก็จะได้2บวก3ก็คือ5เนาะ ถ้าเกิดเป็นโจทย์แนวนี้นะ เราก็ต้องเทียบสัมประสิทธิ์ครับผมจำนวนจริงเทียบกับจำนวนจริงครับจำนวนจินตภาพเทียบกับจำนวนจินตภาพครับ 2a เท่ากับ 4 อันนี้คือจำนวนจริง จินตภาพก็คือ 3bi เทียบกับ 6i i กับ i เนี่ยตัดทิ้งได้เลยเนาะมันก็จะเหลือ 3b เท่ากับ 6 ใช่ไหมครับ ย้าย 3 ไปหารก็จะได้ลบ2ย้าย 2 ไปหารก็จะได้ a เป็น 2 ผมเจอแค่ส่วนจริงพี่นก ส่วนจินตภาพไม่มีเขียนยังไงครับ ก็เขียน 0i ได้นี่เพราะฉะนั้นเราก็เทียบได้แล้วเนาะส่วนจริงกับส่วนจริง ส่วนจินตภาพเทียบกับส่วนจินตภาพนะครับ ก็จะได้ a เป็น5นะครับ แล้วก็จะได้ b เป็น0เนาะ ตัวที่ไม่มี i เนี่ยมันจะเป็นส่วนจริงทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนจินตภาพเนี่ยจะติด i นะครับ กับสัมประสิทธิ์นะ a บวก b เท่ากับ5ใช่ไหม แล้วลบ2 abi นะครับ เท่ากับลบ 2i นะครับ i ตัด i เนาะ ก็จะเป็น 2ab เท่ากับ 12 ย้าย 2 ไปหารเหลือ6นะครับ เป็นสมการที่ 2 แก้สมการนะพี่นกนะครับ จัดรูปให้เหลือ a ครับผม พี่นกก็เลยแทนค่า a เท่ากับ5ลบ b นะครับ ในสมการ a คูณ b เท่ากับ 6 คูณกระจายนะ มันก็จะได้ 5b ลบ b กำลัง2เท่ากับ6ใช่ไหมครับทีนี้ก็มันเป็นสมการกำลัง2นะทำให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็น0นะครับย้ายมาฝั่งขวานะแล้วก็แยกตัวประกอบนะครับเราก็จะได้ b นะครับวงเล็บลบ3กับลบ2เนาะ2ตัวคูณกันเท่ากับ0จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0นะจะได้ b เป็น3แล้วก็จะได้ b เป็น 2พอเราแทน b เป็น3นะครับเราก็จะได้ a เป็นเท่าไหร่ครับ a เป็น2เนาะพอเราแทน b เป็น2เราก็จะได้ a เป็น3ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยต้องเขียนเป็นไปตามนี้นะได้ a ออกมาเป็น2เราจะได้ b ออกมาเป็น3ใช่ไหมนี่คือข้อมูลชุดแรกแต่ถ้าเกิดได้ a เป็น3เราจะได้ b เป็น2เนาะ